แม่เกดไลฟ์สดอย่างกับคนอกหัก ชาวเน็ตแซวแม่เองก็ฮอตไม่เบาเอาอะไรมาเศร้าเนาะ
แม่เกดก็ไม่รู้จะผ่านอะไรมาแล้วแม่เกดก็ต้องไปต่ออยู่ดีค่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้บอกอย่างแน่ชัดแต่ล่าสุดก็ลงคลิปซึ้งพร้อมแคปชั่นรักตัวเองดีที่สุดทำเอาแฟนๆแห่ปลอบใจบอกรุ่นนี้แล้วสวดมนต์ฟังธรรมะอยู่กับลูกกับหลาน แล้วจะไม่ sad ไม่เหนื่อยนะแม่เกดแต่ใดๆก็ต้องโฟกัสความสวยความมีเสน่ห์ของแม่เกดนี่แหละค่ะ อายุ 46 แล้วแต่หน้ายังเลข 30 ต้นๆอยู่เลย และที่แม่ยังสวยไม่ส่างดูเป๊ะแบบนี้เพราะแม่หมั่นดูแลตัวเอง ภาพหลักฐานก็คือช็อตที่แม่ออกกำลังกายแล้วมีเต้ายูจินน้อยคอยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้นี่แหละค่ะ
ไปไม่เท่าคะ โอ้เอาไม้เท่าเลยค่ะ เอาไม้เท่าเลยลูก
พอสวยแล้วแม่ก็ขอออกไปเช็คเรตติ้ง ได้เห็นแม่เต้นเบาๆโยกหน่อยๆ หน้าตาสดใสล่าเริงอย่างนี้ ก็นับได้ว่าแม่ปล่อยจอยมาก ปล่อยวางได้แล้วใช่ไหมแม่
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ
มีความสุขขนาดนี้พวกหนูก็ยิ้มได้แล้วจ้า เสียงอีกด้านก็บอกว่าสบายเพราะมีลูกดี ถือเป็นบุญบารมีอย่างยิ่งจ้า แต่เห็นอย่างนี้หน้าที่ยายก็ไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะถ้าใครที่ได้ติดตามบ้านนี้มานานก็จะเห็นว่าแม่เกดเขาเลี้ยงดูอุ้มชูเต้ายูจินมาตั้งแต่แบบเบาะ
คือความรักเธอคือหัวใจ เธอคือความหมายเธอคือวิญญาณ
ยายหลานอยู่ข้างๆกันแบบนี้ก็มีความคล้ายกันอยู่นะคะเนี่ย ยิ่งเวลาได้เห็นบ้านนี้เขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาดูแลรักษากันก็เรียกได้ว่าน่ารักและอบอุ่นมาก นี่สินะคำว่าครอบครัวตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด และอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะชื่นชมในตัวแม่เกดก็คงจะเป็นการที่เธอเลี้ยงลูกทั้งสองให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนเก่ง และกตัญญูมากขนาดนี้พอมีหลานก็น่าเอ็นดูขั้นสุด ไม่สงสัยเลยที่ลูกทั้งสองจะรักและเคารพแม่มากขนาดนี้
เจนนี่น้ำเหมือนแม่เกดแม่เกดน้ำเหมือนอยู่จินอยู่จินน้ำเหมือนนาลี่นาลี่น้ำเหมือนเจนนี่
อย่างลิลลี่ก่อนจะขึ้นเวที เธอก็มีแม่เกดกอดหอมอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจชั้นดีเลยล่ะค่ะ
อุ่น มือที่อ่อนละมุนเวลาสัมผัส
หรือแม้แต่เจนนี่เองถึงแม้ตอนนี้จะมีครอบครัวมีลูกมีสามีให้รัก แต่เธอก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในวันที่เธอมี แม่และน้องก็ต้องมีด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้เห็นอยู่เสมอเวลาที่เจนนี่มีคอนเสิร์ตแล้วแม่เกดตามไปดูด้วย เจนนี่ก็มักจะมากราบไหว้แม่ก่อนเสมอ รับรู้ได้เลยว่าเธอนับถือแม่มาก อย่างล่าสุดไปทริปเที่ยวญี่ปุ่นกันได้เห็นโมเมนต์ยายหลานป้อนฮอทดอกกันก็น่ารักมาก จนบอกได้ว่าแม่เกดอยู่กับหลานมีความสุขกับครอบครัวดีที่สุด
ดีดีที่อยู่ในปอด อยากให้เธอมาแบ่งเอาไปจากกัน
ต้องบอกเลยว่าชีวิตแม่เกดเธอผ่านอะไรมาเยอะมากมาย เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ต่อ แถมยังรู้จักปรับความเข้าใจจนกลายเป็นคนที่มีความสุขในวันนี้ค่ะ